อ่านคนออก บอกคนได้ ใช้คนเป็น เคยสงสัยไหมว่าทำไมคำพูดของขงเบ้งถึงยังคงเป็นที่กล่าวขานมาจนถึงทุกวันนี้ หรือเหตุใดคำคมจากสามก๊กถึงสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนได้ทั่วโลก มาร่วมไขปริศนาและค้นหาคำตอบไปพร้อมกัน จินตนาการภาพสงครามอันยิ่งใหญ่ของสามก๊ก ท่ามกลางความขัดแย้งและการแข่งแย่งชิงอำนาจ มีคำพูดอันทรงพลังมากมายที่ถูกกล่าวออกมา คำพูดเหล่านั้นไม่เพียงแต่สะท้อนให้เห็นถึงความฉลาดเฉลียวของผู้พูด แต่ยังเป็นบทเรียนชีวิตที่เราสามารถนำไปปรับใช้ได้ในปัจจุบัน คำคมจากสามก๊กไม่ได้เป็นเพียงแค่คำพูด แต่เป็นบทเรียนชีวิตที่เราสามารถนำไปปรับใช้ได้ในทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องความรัก หรือแม้แต่เรื่องการใช้ชีวิต เรามารับฟังกันเลยนะครับ ก่อนที่จะรับฟังอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามทีมงานเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาความรู้ เรื่องเล่าต่างๆ มานำเสนอท่านต่อไปครับ วิชาอ่านคนแบบสุมาอี้ ผู้ชนะทั้งสามก๊ก สุมาอี้ ผู้มีบทบาทสำคัญในยุคสามก๊ก แม้ไม่ใช่นักบู๊ที่เก่งกาจ แต่เป็นนักยุทธศาสตร์ที่ลึกซึ้งและเฉียบคม สายตาแห่งชัย ในยุคสามก๊กที่เต็มไปด้วยสงครามและเล่ห์กล สุมาอี้โดดเด่นด้วยความสามารถในการอ่านคน เขาสามารถมองเห็นความคิดและเจตนาที่ซ่อนอยู่ผ่านท่าทาง น้ำเสียง และความเงียบ ตำนานเล่าว่าเขาได้วิชานี้จากคัมภีร์ลับที่พบในถ้ำบนเขาไท่หัง เรื่องราวนี้จะพาผู้ฟังไปสำรวจชีวิตของสุมาอี้ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่ต่ำต้อยสู่การเป็นผู้กำหนดชะตาสามก๊ก ผ่านการใช้สติปัญญาและวิชาอ่านคน เพื่อเอาชนะทั้งโจโฉขงเบ้ง และศัตรูในเงา กำเนิดสายตาแห่งเงา สุมาอี้ในวัยหนุ่ม ราวพุทธศักราช 722 หรือคศ 179 เป็นขุนนางชั้นผู้น้อยในวุยก๊ก ถูกมองข้ามจากผู้อื่น แต่เขามีพรสวรรค์ในการสังเกต วันหนึ่งขณะหลบพายุในป่าเขาไท่หัง เขาพบถ้ำลับที่มีคัมภีร์ สายตาแห่งเงา ซึ่งสอนการอ่านเจตนาของคน เขาเริ่มฝึกฝนวิชานี้อย่างลับๆ เรื่องราวของการเผชิญหน้ากับโจโฉผู้นำวุยก๊ก ที่มีบุคลิกเจ้าเล่ห์และแปรปรวน สุมาอี้ต้องใช้ความรอบคอบในการเข้าใจ และคาดการณ์พฤติกรรมของเขา คำสอน อย่ามองแค่สิ่งที่คนพูด แต่จงมองสิ่งที่เขาทำ การเผชิญโจโฉ โจโฉผู้ครองวุยก๊กเรียกสุมาอี้มาทดสอบความภักดี สุมาอี้สังเกตสายตาที่ไม่นิ่ง และน้ำเสียงที่ซ่อนความหวาดระแวงของโจโฉ เขาตอบคำถามอย่างรอบคอบ จนโจโฉเชื่อใจ แต่ในใจของเขาเริ่มวางแผนเพื่อตระกูลซือมา โดยใช้ความเงียบเป็นอาวุธ การเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่ง การต่อสู้ทางปัญญาระหว่างสุมาอี้กับขงเบ้งแห่งจกก๊ก ซึ่งเป็นนักยุทธศาสตร์อัจฉริยะ ยกตัวอย่างเหตุการณ์เช่นการป้องกันเมืองฮั่นตง หรือการวางแผนเพื่อล่อขงเบ้งให้พลาดท่า มุมมอง ศัตรูที่น่ากลัวที่สุดคือศัตรูที่เราเข้าใจไม่ได้ ปะทะขงเบ้ง ในยุทธการที่ราบผิงหยวน สุมาอี้เผชิญขงเบ้งแห่งจกก๊ก เขาสังเกตความเคลื่อนไหวของทหาร และคาดเดาแผนหลอกล่อจากความเงียบที่ผิดปกติ สุมาอี้สั่งถอนทัพอย่างเงียบเชียบ ทำให้ขงเบ้งเสียโอกาส มันเป็นวิชาอ่านคนพิสูจน์พลังในสนามรบของสุมาอี้ การใช้ปัญญาและความอดทนเพื่อความสำเร็จ ช่วงเวลาที่สุมาอี้ถูกปลดออกจากตำแหน่ง เพราะความระแวงของโจเจี้ยง ลูกชายของโจโฉ แทนที่จะแสดงความโกรธหรือพยายามต่อสู้โดยตรง แต่สุมาอี้เลือกที่จะอดทนและรอคอยโอกาส คำสอน บางครั้งการไม่ทำอะไรเลย คือการทำสิ่งที่ดีที่สุด เงาแห่งการรอคอย หลังโจโฉตายโจผีขึ้นครองวุยก๊กและระแวงสุมาอี้ เขาแกล้งป่วยเพื่อหลบเลี่ยงสายตาศัตรู สุมาอี้ฝึกวิชาอ่านคนให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และวางแผนลับกับลูกชาย ซือหมาซือและซือหมาเจ้า รอจังหวะที่เหมาะสม การรวมแผ่นดินและมรดกของสุมาอี้ การเปลี่ยนแปลงอำนาจในราชสำนักวุยก๊ก สุมาอี้สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ในท้ายที่สุด และได้ขยายไปจนถึงการวางรากฐาน ที่นำไปสู่การสถาปนาอาณาจักรจิ้น สรุปหลักการอ่านคนของสุมาอี้ มองลึกถึงแก่นแท้ของมนุษย์ ไม่ใช่เพียงภาพภายนอก ใช้ความอดทนและปัญญาเพื่อคว้าชัยชนะในระยะยาว ชัยชนะแห่งรัฐประหาร ในปีพุทธศักราช 792 คศ 249 สุมาอี้ก่อรัฐประหาร เขาอ่านใจโจซอง ผู้สำเร็จราชการ ผ่านท่าทางที่สั่นเทาและคำพูดที่ตีสองหน้า เขาสั่งการอย่างแม่นยำจนยึดเมืองหลวงได้ วุยก๊กตกอยู่ในมือตระกูลซือมาอย่างสมบูรณ์ มรดกแห่งสายตา สุมาอี้ในวัยชราสอนวิชาอ่านคนให้ซือมาเจ้า เพื่อให้ตระกูลซือมาคงอำนาจและเขาก็จากไปอย่างสงบ ตำนานเล่าว่าสายตาของเขายังคงเฝ้ามองสามก๊กจากเงา เรื่องจบด้วยคำถามว่า ชัยชนะนี้มาจากสติปัญญาหรือคำสั่ง ข้อคิดและแรงบันดาลใจ เชื่อมโยงเรื่องราวของสุมาอี้กับชีวิตประจำวันของเรา ไม่ว่าจะเป็นการทำงานการตัดสินใจ หรือการสร้างความสัมพันธ์ การอ่านคนไม่ใช่เพียงทักษะ แต่เป็นศิลปะที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จ คำสอนและมุมมองของสุมาอี้ 1. อย่าไว้ใจใครจนหมดใจ แต่จงใช้ความเข้าใจเพื่อประเมินพฤติกรรม 2. ความอดทนคือเครื่องมือที่ทรงพลังกว่าดาบ 3. ศัตรูที่แท้จริง คือความทะเยอทะยานและอารมณ์ของตัวเอง 4. การรู้จักตัวเอง คือกุญแจสำคัญในการอ่านใจผู้อื่น